แนะนำ Honda HRV ปี สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและความสะดวกสบายระดับพรีเมียมได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น พร้อมยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าตามสไตล์ของ Honda ตั้งแต่แรกเห็น HRV ปี สองพันยี่สิบห้า ก็สร้างความประทับใจด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ลายเส้นตัวถังคมชัดและท่าทางที่ดูกว้างขวางมาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ต่อเนื่องไปยังไฟหน้าเลดอย่างลงตัวให้ลุคที่ทันสมัยและแข็งแกร่งสีตัวถังน้ำเงินเมทัลลิกเพิ่มมิติและความหรูหรา โดยเฉพาะเมื่อสะท้อนกับแสงธรรมชาติ ด้านหลังของรถก็ไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดฝาท้ายทรงสปอร์ตและสปอยเลอร์ท้ายที่กลมกลืนกับดีไซน์โดยรวม เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร i-VTEC จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้ทั้งพลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและทางไกล ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนอย่างดี ทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้บนถนนที่มีโค้งหรือผิวขรุขระ ภายในห้องโดยสารของ HRV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมบรรยากาศหรูหราใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวนุ่มพิเศษ และการตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายที่พิถีพิถัน เบาะหน้ารองรับสรีระได้ดีขับขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยล้าตำแหน่งคนขับให้มุมมองที่ชัดเจน แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่วยให้คุณเชื่อมต่อโลกดิจิทัลได้ตลอดเวลา เทคโนโลยีในห้องโดยสารถูกยกระดับไปอีกขั้น มาตรวัดดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ หน้าจอแสดงผลคมชัดใช้งานง่ายพร้อมระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หลายตำแหน่งและระบบเสียงคุณภาพสูงในรุ่นท็อป ผู้โดยสารตอนหลังก็ได้รับความสะดวกสบายเช่นกัน พื้นที่วางขากว้างขวางเบาะหลังพับได้แบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน กระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์เดินป่า HRV ก็พร้อมลุยไปกับคุณทุกที่ฝากระโปรงหลังเปิดกว้าง และพื้นห้องเก็บของต่ำทำให้การขนของเข้าออกเป็นเรื่องง่าย ด้านความปลอดภัย HRV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนพร้อมช่วยเบรกและระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกถนน รวมถึงระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนขณะถอยหลัง เพิ่มความมั่นใจทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Honda HRV ปี สองพันยี่สิบห้า คือ SUV ที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ทันสมัยห้องโดยสารกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำหน้า หรือระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ทั้งหมดนี้ในราคาที่จับต้องได้ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความมุ่งมั่นของ Honda ในการสร้างรถที่ยอดเยี่ยมในทุกรายละเอียด ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันอีกครั้งในวิดีโอต่อไปครับ